วัดหนัง
นี่แล้วสำริดแบบนี้อุดข้าง คือพระแท้เข้าใจไม่ยาก ส่องปุ๊บเข้าใจเลย ใช่ครับแล้วถ้าอายุเป็นร้อยด้วยนะนี่เห็นสำริดแบบนี้แล้วเป็นไง
อยุธยาครับพี่วราพล
ใช่ อันนี้คือพระพิฆเนศสมัยอโยธยาตอนต้น นี่กล่องนี้ซื้อมา 15,000 เอา 17,000
ปิด 17,000 บาทครับคุณอาทวี โอ้โหพี่ จิรัตน์มาไม่ทันพี่ปราโมทมาไม่ทันนะครับพี่ครูจุ้ยมาไม่ทันครับ
องค์เดียวพอไหม สำริดองค์นี้
องค์เดียวรู้เรื่องเอาไปต่อยอดกำไรทุ่มๆสบายเลยครับ
พี่ทวีไม่ได้ขายเลยพี่ทวีเก็บสะสมอย่างเดียว
ของจริงนะ พี่ทวีไวสุดเอาเรื่อง วัดหนัง
นี่แล้วสำริดแบบนี้อุดข้าง
สุด หนุมานด้วยครับได้ครับพี่โจรสิทธิ์บอกสุดยอด
สำริดแบบนี้ยุคต้น แล้วดูอุดข้าง นี่ต่อไปด้วย
คุ้มค่าทุกนาทีที่ดูสันขวาน
พระกรุเนื้อชิน แม่ ต้องแบบนี้นะ เนี่ยหน้าเดียวกับ ลพบุรี เห็นไหมพระล่วงลางปืนมาล่วงนั่งพี่ทวีขอโอเค3ตัวพอสว่างวัฒบูชา น
ขอโอเคอีก3ตัวครับคุณอาทวี
ี่นิกเกิลแบบนี้ทันตัวแท้แน่นอน 1,000,000% ทองเหลืองชุบนิกเกิล อ้าว แต่ละกล่องนี่ต้องบอกว่า จัดให้ ไม่ต้องกลัว กล่องเนี้ย นี่เป็นอีกหนึ่งกล่องนะ พระเครื่องเนี่ยผมบอกเลยว่าทุกอย่างอยู่ใน YouTube แล้วสิ้นปีนี้ นี่ถือว่าพระแบบเนี้ย แท้ดูง่ายประกันให้ทุกองค์เจนี่นะโพสต์ด่าได้การันตีคืนเมื่อเป็นละ 5,000 พระแบบนี้ทำไมจึงมาให้แฟนเพจสันขวานเพื่อนๆโชคดีนะ
โอ้โหคุณ
กล่องนี้ 41,000
กล่องนี้เอา 41,000 พี่ๆท่าน
พระ
รับ
กล่องนี้มีพระอยู่องค์หนึ่งที่ผมบอกเลยว่า นะ องค์แรกในชีวิตที่เห็น
เน็ตไหวอย่างนี้นี่เอง
เอาองค์เดียวก่อน ที่ทะลุ 40,000 ไปก่อน
อุ้ย
อ่ะอันนี้ตุ๊กตาใหญ่วัดพับ แบบเข้าใจง่าย
พี่ทวี man of the
หรือใครว่าเข้าใจไม่ง่ายบอกมา ตุ๊กตาวัดพับแบบเข้าใจง่ายหรือใครว่าเข้าใจไม่ง่ายบอกมาตุ๊กตาใหญ่ด้วย
มีรายการประกวดครับองค์นี้ รับรองทุกสถาบันครับโอ้โห
นี่
พี่ทวีไม่อยู่เหมือนขาดอะไรไปดูง่ายเลยครับเนื้อนี้ลอยแรงวันนี้
อ่ะเอาแบบนี้ก่อน
ยุคต้นครับองค์นี้
ถ้าเราเห็นพระ สมเด็จเยอะๆ นี่ ตุ๊กตาใหญ่ เนื้อจัดจริงนะคุณแจ็คเกษตรบอกเนื้อจัดจริงคือพระแท้เข้าใจไม่ยาก ส่องปุ๊บเข้าใจเลย เอาว่าสบายใจไปก่อนให้สภาพแบบนี้ ก็40,000ละ พอหอมสากมา
จำหมดเลย
เหรียญพ่อหอมสากมาก นี่98ที่เห็นแบบนี้นะ แถม องค์นี้ นี่ คุณดูครับท่ากระดานยังไงอันนี้ก็อย่างนั้น ไม่ก็เจอนะ
ผมไม่รู้ที่ 25,000 ได้ไหมครับยอกยอกได้ความรู้ควบคู่ไปด้วยพี่ทวีนักสะสมในดวงใจ
นี่ อันนี้คืออยุธยา เห็นไหมครับเนื้อเดียวกับท่ากระดาน พี่ทวีขอโอเคให้ผมสัก3ตัว ก่อนที่ผมจะให้พี่ทวีดูองค์นี้ซึ่งข้างบนเนี่ย นะเกินไปแล้ว โอ้โห ผมเคย มีสังกระจายหลวงพ่อพูนเชื่อเรื่องพระดึงดูดกันมาไหม
เชื่อพี่
วันก่อนผมเพิ่งจะได้เนี่ยเหรียญพ่อพูนผมหยิบเหรียญพ่อพูนมาเลย ที่ผมเลี่ยมทอง แล้วได้สังกระจายพ่อพูนเนื้อ ใบลาน มา แล้ววันนี้ ผมได้สังกระจายเนื้อตะกั่ว ผมเคยมีเนื้อสำริดองค์หนึ่ง ถ้าต้องย้อนไปดูไลฟ์ผมน่าจะประมาณ3 ปี องค์นั้นแบ่งปันไปแพงมาก ขอเสียงเซียนนครปฐมหน่อย นี่คือพระสังกระจายอันดับหนึ่งสังกระจายที่แพงที่สุดของจังหวัดนครปฐม
โอเคโอเคโอเคคุณอาทวี
นี่ สังกระจายเนื้อ นะตะกั่ว ซึ่งเจอผงใบลาน เอาว่าผงใบลานน่ะเล่นพระกันมาก็ยังเจอไม่ถึง100 องค์ เนื้อสำริดเป็นเนื้อทองแดง ทองแดงสำริดผมแบ่งปันไปหลายหมื่นมากๆแล้วก็ยังเห็นองค์เดียวในวงการจนมาได้องค์เนี้ย เนี่ยจนมาได้องค์เนี้ย นี่พี่ทวีมีผงใบลานแล้วหรือยัง
พระสังกัจจายพ่อคูณราคาแพงที่สุดครับ
เนี่ยคุณแจ็คบอกเพิ่งเคยเห็นองค์แรก ใบลานก็ว่ายากแล้วสำริดจะเจอหนึ่งเดียวนี้ก็คือเนื้อตะกั่วองค์แรกที่เห็น โอ้พี่ทวีกด9ไว้ด้วย นี่ครับ พี่ทวีมีบ่งใบลานแล้วหรือยัง พี่ทวีมีผงใบลานแล้วหรือยัง โอ้โหหลังเรียบ องค์นี้หลังยัน เนี่ยหลังยันเดียวกันเลย นี่
ยังครับอาจารย์
อ้าวพี่ทวี คู่เนี้ยนะ องค์เดียวก็10,000 กว่าบาท จากใจวัยรุ่นคู่เนี้ย2 องค์นะ สำหรับพี่ทวีเอาเลขสวย
เท่าไหร่ครับพี่
2 องค์เอา 8,888 บาท นี่สวยสุดๆนี่ครบเลย พี่สำลีพี่ทวีจะขาดเนื้อเดียวคือเนื้อ
ปิด 8888
สำริด เป็นเลขสวยนี่พี่ทวีจะขาดเนื้อสำริดแล้วเนื้อสำริดเนี่ยไม่รู้ว่าใครได้ไป3 ปีแล้วแล้วก็ไม่รู้ว่าจะหาองค์ที่2จากไหนด้วย นะครับ
เหรียญพ่อพูนอาจารย์แบ่งเท่าไหร่ครับ
ใจเย็นแอคอาร์ตให้คนทั้งวงการคิดถึงผมไปสักพักก่อน นี่ โอ้โห จี้จริงเป็นเนื้อสำริด เอาว่า นะอันนี้อายุ หลายร้อยปี เนื้อสำริด ทรงเครื่อง นี่ นี่
ลงกู้แบบนี้รัตนะครับแท้ดูง่ายโอ้โห
ไม่ใช่รัตนะ ลึกกว่ารัตนะเยอะ
เก่าสุดๆ
นี่ สำริดทรงเครื่องแบบนี้ เลยรัตนะไปเยอะ
ยุคศาสนาพราหมณ์รุ่งเรืองไหมครับนึกถึงรัตนะครับพิฆเนศขจัดอุปสรรคหาสิ่งใดสำเร็จทั้งปวง
แล้วเป็นพระพิฆเนศที่หล่อโดยมีพระพุทธ อยู่ด้านบน
พิฆเนศทรงเครื่องกษัตริย์
เพียรที่จัง องค์พระแบบนี้ไม่มีองค์ที่สอง นะครับแค่ฐานเนี่ย เขาเอาฐานพระรัตนะ มาประกอบตั้งกับพระพิฆเนศสำริดองค์นี้ สำริดแบบนี้ หลายหลายร้อยปี เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ
ไม่มีองค์ที่สองพิวิวิทแก้ม
นี่เพราะแบบนี้เขาทำทีละองค์ ราชบุรีมีปู่เทียนนครปฐมมีพ่อพูนใหม่ปิ่นเกลียวครับเหรียญหายากใช่ครับแล้วถ้าอายุเป็นร้อยด้วยนะนี่เห็นสำริดแบบนี้แล้วเป็นไง
อยุธยาครับพิวราพล
ใช่ อันนี้คือพระพิฆเนศสมัยอโยธยาตอนต้น
องค์นี้ถอดได้ไหมครับ
ถ้าเขาไม่ติดต้องถอดได้
ขังเก่าดีจริงๆ ปันหุ่นทีละองค์
นี่คือพระพิฆเนศยุคอโยธยาตอนต้น แล้วได้องค์พระพิฆเนศมาจึงเอามาประกอบเข้ากับฐานพระรัตนะ
เชื่อมครั้งไว้
ใช่
ช้างของครับงดงามขังเก้าดีจริงๆ
อยุธยาทรงเครื่องดูพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จและข้างบนเป็นองค์พระ เห็นไหม นี่ งดงามจริงนะดูด้านหลังนี่ครับที่ทรงเครื่อง
ขลังเก่าดี
แบบนี้ไม่มีราคากลางแต่ถ้าบูชาประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน นี่ครับ ใครที่ทำธุรกิจอะไรใหญ่ๆโตๆ นี่ คุยแล้วฐาน เนาะ เนี่ยนี่เป็นอยุธยาตอนต้น ผมบอกแล้วว่า เราไปดูกันสิครับว่า ใครจะได้เป็นผู้คู่บุญ กับพระพิฆเนศ นะฮะ ยุคอยุธยาตอนต้นองค์นี้
หนึ่งเดียวจริงๆมาครับ
เอา
องค์แรกในชีวิตครับแบบนี้อย่าพลาดเลย
จัดเป็นพระพิฆเนศ ยุคอยุธยาที่เก่าแก่ที่สุด แล้วแบบนี้ ผมบอกคุณเลยว่าการที่กราบไหว้บูชาแล้วขอ เขียนราคาใส่มือได้ไหม
จัดไป2 นาที
แบบนี้ต้องอยู่ในพิพิธภัณฑ์
มาแล้ว 25,000 บาทครับขึ้นมาแล้ว
ขึ้นยัง
ขึ้นแล้วพี่ขึ้นแล้ว
แล้วก็ว่าเริ่มขึ้นยัง
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว
โอ้โห
มา
แล้วเวลาเดินได้ยัง
เดินแล้ว
เดินได้แล้ว
มาที่ 25,000 บาทครับเปิดแรก
นี่ฮะ ผมบอกเลยว่าถ้าคุณไปดูบ้านผมนะพระพิฆเนศเต็มเลย
มา 30,000 บาทแล้วนะครับพี่นิธิพัฒน์บอกว่าขอดูด้านหลัง อยู่ที่ 30,000 บาทครับราคาสุดท้าย
แบบนี้นะครับ พระพิฆเนศทรงเครื่องศิลปะนี้เห็นองค์แรก แล้วก็ไม่ได้มีองค์ที่สองหรอกครับเพราะเขาหล่อทีละองค์ แต่ศิลปะทรงเครื่องแบบนี้คืออยุธยา นี่แล้วหล่อเป็นองค์พระพุทธด้านบนด้วย โหแล้วเนื้อ นะครับใครที่ มีโต๊ะทำงานหรือมีห้องทำงานนะ ตั้งบูชาแบบองค์เดียวโหแล้วศักดิ์สิทธิ์จริงยิ่งโบราณยิ่งเก่ายิ่งเป็นวัตถุโบราณ
ราคาสุดท้ายมาที่ 32,000 บาทครับ อยู่ที่ 32,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายพี่พ่ออมา 33,000 บาทแล้ว เป็นสำริดแล้ว
เป็นสำริดครับ นี่เราดูนะหน้าท่านเข้มขังนะ
อยู่ที่ 35,000 บาทนะครับ
แบบนี้ไม่มีราคากลาง แบบนี้เป็นวัตถุโบราณแบบนี้เป็นนะฮะของวิเศษ ไม่ได้หรอกผมบอกไว้เลยเวลาหมดแล้วด้วย
มา 35,500
ผมจะไม่หยิบนะ ลงมาให้อยู่แล้วแต่ตอนได้มาคนที่เอามาให้ก็รับปากกับเขาไว้ ว่าจะเอามาแบ่ง
มา
นี่
37,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายอยู่ที่พี่นิธิพัฒน์นะครับ
โอ
ปิดแล้วนะครับ
้
ปิดที่พี่นิธิพัฒน์นะครับ 37,000 บาท
ดูดิ อย่างเงี้ยเนาะ ที่สุดอะ จริงๆประเมินค่าไม่ได้จริงๆนี่
ชาวสันวัตทุกคนสุดยอดมากๆได้ของดีแบบบันแบ่งปันแบบพี่น้อง
คนเนี่ยดูศิลปะดิ ท่านเข้มขังนะใครได้ไปนะ
พี่นิธิพัฒน์ครับปิดไปในราคา 37,000 บาท อาจารย์คิดว่าพระกับฐานยุคเดียวกันหรือเปล่าครับ
พระมาก่อน เอามาต่อกับฐานรัตนะยุคหลัง ฐานพระรัตนะเนี่ย มีมาราวๆ200 ปี แต่พระมาก่อนเยอะ เห็นไหมเพราะสำริดสมัยก่อนไม่มีฐานนี่ ก็มาต่อเข้ากับฐานพระรัตนะ ก็ดูจากความเก่าของฐาน
สันขวานสุดยอด
เนี่ย เนื้อสำริดเก่ากว่าเนื้อฐาน
หนุมานปิดท้าย
นี่พี่เรา ผมมีรัตนะ4 องค์ฐานสไตล์ที่เลยใช่อันนี้คือฐานพระรัตนะครับแต่องค์พระพิฆเนศแล้วแบบนี้ศิลปะท่านเข้มขลังนะ ผมบอกเลยพระพิฆเนศทรงเครื่ององค์นี้นะ ใครที่ได้บูชา ถ่ายรูปให้ช่างภาพถ่ายรูปไว้สวยๆนะ เนี่ยพี่ออกมาวิจิตรงดงาม
หนุมานปิดท้ายครับ
พี่นิติพัฒน์ขอโอเค3 ตัว โอ้นี่ งดงามไหมครับเพื่อนๆ
หนุมานปิดท้ายพี่พัฒน์มงคล
อย่างน้อยๆขอพระสุนนะโอ้โหนี่ผม นี่ถ้าถามว่าจริงๆอ่ะ ผมตั้งราคาไว้ นะเกินแต่สำหรับพี่นิติพัฒน์พี่ทวีพี่ พรประเรศมาไหมวันนี้
ส่งคุณค่าตลอดกาล
นะครับพี่กูจุ้ยพี่จอสคิงเนี้ยถ้าเป็นแบบแฟนเพจประจำเนี่ยผมปฏิเสธไม่ค่อยได้
จะคืนที่4แล้วตื้อทุกวันส่งคุณค่าตลอดกาลครับ
นะพี่ปรเมศกราบขอบคุณที่ถามทุกวันนะครับผมก็จะถามพี่ว่าถ้าหาง่ายอ่ะพี่ต้องถามผม4 วันไหม ก็คือถ้าแท้ เนื้อความเก่าลักเห็นไหมลักก็จะเป็นลักเดียวกับพระรัตนะ นี่ แล้วก็ ลักษณะของไม้ที่แตกลาน แล้วองค์แบบเนี้ย เชื่อไหมแกะเป็นองค์แรก องค์แบบเนี้ยแกะเป็นองค์แรกแกะเป็นองค์แม่ทัพ เข้าใจง่ายไหมครับสำหรับพระแท้เอกลักษณ์การแกะและความเก่า
ปิด 80,000 ผมขอได้ไหม
พี่เชื่อป่ะ ยังไม่รู้เลยว่า500,000จะทำอะไรผมได้ไหม นะครับ
500,000ยังถูกครับองค์นี้
อ่ะ